สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างภาพด้วย เอ ไอ กันนะครับ
ให้เสียงพากย์ภาษาไทยโดย NUT SunshineStudio สตูดิโอที่ทำให้คุณได้ดูการ์ตูน Y ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดย เอ ไอ ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ChatGPT เมื่อเราเข้ามาใน ChatGPT เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเริ่มการสร้างภาพกัน โดยให้ไปที่ New Chat จากนั้นให้พิมพ์คำสั่งว่าสร้างภาพโดยจุดๆๆ อย่างในตัวอย่างนี้ผมจะให้สร้างภาพเป็นตัวละครสามมิติเพศหญิง และผมจะมีทริคนิดหน่อยก็คือ ใส่คำว่าที่เหลือคิดให้เลย จากนั้นกดลูกศรชี้ขึ้น เอ ไอ ก็จะทำการสร้างภาพออกมาให้เรา โดยถ้าเกิดว่าอยากจะได้ภาพแบบไหนรายละเอียดยังไง ก็เขียนไปโดยละเอียดเลยนะครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็จะได้ภาพตัวละครผู้หญิงออกมาแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าตัวละครใส่เสื้อแล้วเนี่ยเราไม่ชอบ เราก็สามารถหาเสื้อตัวอื่นมาให้ตัวละครใส่ได้ โดยผมก็จะมาหาสูท อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมลองสูทของผู้หญิงก่อนแล้วกันนะ มาดูกันว่า เอ ไอ จะทำออกมาให้เป็นยังไง เราก็ทำการ Copy จากนั้นไปที่แชท ทำการวาง แล้วเขียนคำสั่งว่าเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวนี้ให้หน่อย เอ ไอ ก็จะใช้เวลาในการทำภาพออกมาใหม่ให้ สังเกตได้ว่าภาพที่ เอ ไอ ทำให้มาใหม่นั้น เปลี่ยนตัวละครของเราไปเลย ดังนั้นเราต้องใช้คำสั่งแบบนี้ คือการเอาตัวละครผู้หญิงและเสื้อมาไว้ในช่องข้อความ แล้วเขียนคำสั่งว่า เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเด็กคนนี้หน่อย เราก็จะได้ภาพที่เด็กคนนี้ใส่เสื้อสูทแล้วนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะเอาภาพตัวละครของเรามาเปลี่ยนท่าทางได้ด้วยเช่นกัน โดยผมนะครับก็จะเอาภาพตัวละครของผมมาทำการเปลี่ยนท่าทาง เราก็จะไปที่ ChatGPT เหมือนเดิม จากนั้นก็ทำการอัปโหลดรูปของเราเข้ามา แล้วเขียนคำสั่งว่าเปลี่ยนเป็นท่าทางจุดจุดจุด โดยท่าทางที่ผมต้องการให้ตัวละครเปลี่ยน คือท่าทางเบียวเบียวอนิเมะน่ารักน่ารัก ท่าทางเลือกให้เลย เราก็จะได้ตัวละครท่าทางเบียวเบียวอนิเมะมาแล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับ น่ารักเปล่าจ๊วบ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานถึง สาม หรือ สี่ ปีนะครับ ผมบอกเลยว่าผมคิดถึงทุกคนมากๆ คิดถึงการพากย์การ์ตูน Y คิดถึงชาวลัทธิ Y ทุกคนนะ หลังๆนี้ก็จะพยายามอัพคลิปให้ถี่ขึ้นนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่ม Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสน Subscriber กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เจอกัน